ถามว่าแสงตะวันตัวนี้ มันแตกต่างกับลูกดวงตะวันตัวอื่นไหม
คือ
มันคล้ายๆแต่ว่าดีกว่าหลายจุด
อ่ะลำตัวมันคล้ายๆแต่ผมว่าถ้าใบนี่ เอ่อโคนกำ
ใช่
กลางบานปลายก้อยนี่ผมว่ามันหายากมากนะ
ใช่แล้วใบมันใหญ่ด้วยพี่บุญดี
ใช่แล้วใบมันใหญ่ด้วยแล้วลูกอะไรมัน ปลายก้อยนี่หายากมากส่วนมากไม่ไม่ค่อยมีมีก็ไม่ถึงแค่นี้มีสองนุ่นแม่เขามาพอดีเลย
ใช่ใช่ ลูกทรงลูกบิดอะไรเนี่ยมันมันจะไม่เท่าตัวนี้เนาะนี่
ใช่ใช่ ใช่มันจะไม่เท่าตัวนี้
เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวสกู๊ปต่อไปผมจะจัดให้พี่น้องเกษตรกรรู้จักแม่เขาสักหน่อยแม่สายเลือดแบบนี้หายากนี่เดี๋ยวดูลูกก่อน
คือส่วนมากมันจะหายากทรงทรงใบ
ใช่คือทรงแบบ
ลูก อืมมันหายากมาก
ทรงแบบอืม
มันทรงแบบเจ้าซันนะถ้าผมดูไม่
ครบ ใช่
ไม่ไม่ผิดมากมันจะทรงแบบเจ้าซันใบอะนะ
เนาะ
หยิกหยักใช่
ใช่ใบคือถ้าเรื่องใบใครที่ชอบเรื่องใบนี่
ใช่
ไม่ผิดหวังตัวนี้ไม่ผิดหวังเลย
หน้าก็เต็มขึ้นขึ้นเต็มอะไรเต็มขึ้น
ใช่ หน้ามันจะออกไปทาง
ใช่น่าจะกว้างน่าจะกว้าง
ใช่ใช่กระบาลมันจะดี
ใช่กระบาลมันจะกว้าง
มันมันได้ทั้งแม่มาเยอะเหมือนกันนะแดงบ้านสิงห์เนาะ
มันได้แม่มาเยอะมันถึง
คงเบ้งจะสายแดงบ้านสิงห์อืม
มันถึงได้แบบนี้ไง
ใช่ไหม
ใช่มันได้แม่มาเยอะ
อืม
มันถึงได้แบบนี้
เนี่ยดูดิ พี่มนตรีถ้าถ้าอยากจะ แวบๆเปิดราคานี่พี่มนตรีมีราคาในใจไหม
ก็ราคาในใจมีฮะเดี๋ยวลอง ลองโทรถามเนาะ
เออ
ครับใครถ้าใครชอบจริง
คนที่มือหนักคนที่ชอบ
ๆใช่
เล่นพันธุกรรมเล่นพ่อพันธุ์สวยๆระดับแบบโชว์เลยระดับเกรดโปรนี่ลองโทรถามดูนะครับถามว่าเปิดไหมนี่
ใช่
เปิดเมื่อกี้แวบๆอยู่ เราก็อยากให้ คนที่ ที่อยากเป็นเจ้าของอ่ะได้แต่ว่าถ้าใครยังยังใจไม่ถึงตรงนั้นก็อาจจะใช้น้ำเชื้อก็ได้เนาะ
ใช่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 
จะรอใช้น้ำเชื้อก็ได้ จริงๆแล้วพี่มนตรีแกก็เป็นหมอผสมเทียมด้วยนะครับ แต่ถ้าถ้าได้น้ำเชื้อก็เราก็จะได้ผสมอยู่ตัวนี้ ได้ผสมทั่วประเทศนั่นแหละตัวนี้ นี่นี่เฉพาะหูเนี่ย
ถ้าผมดูตอนนี้นะตรงสัน สันคอสันตะโหนกเริ่มมาแล้ว
สวยเนาะ
ใช่ใช่คือ
ตรงตรงหนอกคอน่ะ
ใช่สันคอมันจะหนอกมาแบบแบบบอยแต่ก่อนอ่ะคือ
เออใช่
ใช่สันคอมันจะได้
สันคอมัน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 จะสูงกว่าสันหลังอะเนาะมันจะยกเลยมันจะทรงยกเลยเนี่ย
ใช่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 มันจะยก
ตัวนี้
โอเคเลย
กินหญ้าเยอะ อืม
กินหญ้าอ่อนมันกินหญ้าสด
เออ นี่นี่นี่อาหารอาหารเขาอยู่ในรางอย่างดีเลยนี่โอ้นี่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 ดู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  ดูเห็นไหม ดูดูการยืนเห็นไหมนี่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 ทรงบอยทรงทรงขงเบ้งจริงๆนะพี่มนตรีเนาะ
ใช่ใช่แล้ว
ทรงทรงไอ้ขงเบ้ง
สีก็สีบอยด้วยนะผมดูอะนะ
ตาเขาน่ะ ใช่สีแบบบอยเลยนี่นี่
อืมสีแบบบอย
เออนี่นี่นี่พอเห็นการยืนกันอะไรนี่เออถึงจะรู้ว่านี่มันเป็นวัวที่แบบ เหมือนการ คือ เหมือนการตั้งใจบีดเลยอ่ะเพราะว่าตัวนี้นี่พี่มนตรี เอามาผสมซื้อแม่มันมาผสมที่บ้านนะนี่
ใช่ตั้งใจ
เออ
ผสมเลยตอนนั้นชอบดวงตะวันแล้วก็ พอดีเห็นแม่ท่านนายกถาวรแกโพสต์
ก็เลย
ใช่ก็เลยตามไปซื้อที่ สีคิ้วหรือเปล่าน่าจะสีคิ้ว
เออเออ เออใช่บนบนเขาแกเนาะใช่
บนเขา
พี่พี่มนตรีตั้งใจจะมาใส่ดวงตะวันไหมหรือว่าจะ
ใช่ใช่ตั้งใจจะมาใส่ดวงตะวันเลย
ไม่ไม่ใส่มาริโอ
ไม่ไม่ได้คิดจะใส่มาริโอครับตอนนั้น
อ๋อ ใส่ดวงตะวันเลยแล้วออกมาตัวผู้นะสมเป๊ะเลยนะสสมใจเลย
ใช่ ใช่
เนี่ยแต่ อย่างอย่างที่บอกเหมือนเหมือนมันพัฒมาพัฒนามาตั้งแต่รุ่นเจนแม่เนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็มาเจนดวงตะวันเออแล้วพอมาผสมตัวนี้แล้วดูดิมัน มันเป็นวัวงามยุคใหม่แล้วอะ เพียงแต่ อย่างอย่างที่พี่มนตรีเคยเกริ่นๆบอกไว้ถ้าแม่รับมันมีน้อยใช่ไหมพี่มนตรี
ใช่ใช่แม่รับมันมีน้อย
เพราะฉะนั้นเราถ้าอยากพัฒนาสายพันธุ์นี้ให้อยู่ต่อไปนี่ต้องช่วยกันผสมนะครับ อย่างเราเอาไปผสมวัวลูกผสมวัวเอฟเนี่ย เราก็ต้องรอสองทอดเนาะสักสองสามทอดนะครับเพราะว่ายุคยุคนี้วัว
ใช่ใช่
วัวผสมไม่กี่ทีก็เป็นวัวเลือดร้อยแล้วถ้าเป็นอินโดบราซิลน่ะ นี่แต่ว่าถ้าได้แม่จังๆเลยดิโอ้พี่มนตรีได้ลุ้นเหมือนกันนะ
อืมใช่ผมว่าก้อยลูกหยิกลูกอะไรนี่ โคนกำกลางบานปลายก้อยนี่จะจะดีมากถ้ารุ่นลูกอะนะ
ครบใช่ใช่มันครบเลย
มันครบไง
ใช่แล้วแล้วหูอ่อนนะ
มันเป็นก้อยที่แบบ
บิด
ก้อย
<laughs> บิดสองรอบนะดูดิ
ใช่ใช่บิดสองรอบมัน
บิดสองรอบอาหารแบบ
ซึ่งถ้าลูกดวงตะวันมันจะหายาก
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
ที่ผมเห็นนะนะ
ใช่ถ้าบิดบิดจะเยอะไปเนี่ยหายาก
ใช่ใช่ถ้าบิดแบบนี้มันจะหายาก
แทบจะไม่มีเลยแหละ
ใช่จะไม่มีถ้าถ้าทรงยาวแล้วทิ้งอะมีเยอะอยู่
ถ้าทรงแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย ใช่
ถ้าทรง ปลายก้อยนี่จะหายากมาก
เนี่ยดูนี่นะครับเดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรดูเลย
ก้อยเที่ยงมากสองข้าง
ใช่ แล้วใบใบใบยาวจริงๆอ่ะ
ใช่ใบยาวแล้วลูกลูกหยิกจะพอดี
ใบยาวสวยอ่ะ อืม <laughs> กำนี่ถึงปากเลยนะกำมันนะ
ใช่
นี่เทียบเทียบกับมาริโอได้เลย
คือ มันมันพองามนะผมว่ามันไม่ไม่เวอร์จนเกินไปแล้วก็
ใช่
คือมันครบเครื่องเรื่องงัวบราซิลนะนะ
อืมใช่ ถ้าเวอร์ไปกว่านี้ผมเห็นในหลายตัวพี่มนตรีมันก็จะผอมอีกเลี้ยงยากอีก
ใช่ใช่มันก็
ถ้ายาวมากๆมันก็ไม่ได้โอ้โหทรงหัว
<laughs> ถ้ายาวมากๆใหญ่ใบ ใหญ่มากๆยาวมากๆก็จะผอม
ใช่ก็จะไม่ไหวเรื่องการเลี้ยงอีกนะ
ใช่ใช่
นี่แต่พอพอได้ทรงทรงพวงแบบเนี้ยมันเออ
แต่นี่ผมเลี้ยงธรรมชาติไม่ได้อัดอะไรไง
อ๋อนี่นี่คือที่ที่ที่เดินเขาออกจากคอกก็ออกไปงี้เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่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 
โอ้นี่นี่นี่
ถ้าไม่แฉะก็ปล่อยไปเดินเล่นเดินอะไรไป
นี่ที่เดินเล่นเขาแล้วเราก็จะเป็นคอกกว้างนี่
ดูจากกีบจากอะไรได้ไม่เคยแต่งไม่เคยทำอะไรเพราะมันเดินธรรมชาติไง
อ๋อ อ๋อนี่กีกีไม่เคยแต่งเลยใช่ไหม
ใช่ถ้าวัวถ้ามันเลี้ยงดีๆกินอาหารเยอะๆกีบมันจะ มันจะไขว้กันกีบมันจะอ่อนแล้วมันต้องแต่งไง
ใช่ ใช่โปรตีนมันจะไปดันกีบให้ยาวอย่างนี้ใช่ไหมบางที
ใช่ใช่แต่ตัวนี้ปกติไม่เคยทำอะไรเลย
อืม สวยเนอะข้อขาก็คือดีเนาะ
ใช่ใช่ดีหมด
เออเนี่ยนี่ ดูยืน ได้ฝนใหม่ได้ฝนใหม่พอดี นี่มาดูดูช่วงหลังบ้างพี่มนตรีนี่เดี๋ยว
ห้าวตัวช้าง ได้ได้ได้
พี่น้องเกษตรกรจะได้ตั้งใจเลยใครอยากได้น้ำเชื้ออยากหรืออยากลองถามพี่มนตรีว่าจะเอามาผสมจริงอะไรไหมนี่เบอร์โทรเลยได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวให้ให้ดู แต่แต่หางสวยเนาะ
ใช่ใช่
หางนี่ลากดินเลยนะ
หางขาดหน่อยถ้าไม่หางถ้าไม่ขาดลากดินเลยครับ
อ๋อ
เนี่ยช่วงท้ายนี้ต้องรอถ้าสามปีน่าจะเต็มหมดตอนนี้ยังไม่เต็ม
อืมตอน
ใช่
ตอนนี้มัน
แฉะ
มันสองมันเกือบสองปีเนาะ
ใช่ใช่มันมันย่างย่างจะสองปี
มันปีปลายๆ อืมนี่นี่
มันต้องรอโครงสร้างรอกล้ามเนื้อถ้าเต็มก็จะน่าจะแน่น
มันผมว่ามัน มันมันมันกระดูกใหญ่กว่าดวงตะวันเนาะ
ใช่ใช่มันกระดูกใหญ่กว่ามันสมส่วนขาหลังมันจะใช่
เนาะใช่ ดูทรง
แต่กล้ามเนื้อเขายังไม่เต็มเพราะไม่ได้อัดอาหารอะไรมากมาย
อืมอย่างที่พี่มนตรีบอกว่ายังคือยังยังไม่อยากอัดมันมากเพราะมัน
ใช่ ใช่ใช่ต้องรอให้มัน
อัดเยอะก็อันตรายเหมือนกันนะ
ใช่อันตรายมันอายุไม่ค่อยยืนแล้วมันป่วยง่าย
ใช่ ถ้าอัดเยอะก็เดี๋ยวกระดูก
ใช่ ถ้ารอสามปีนี่มันจะเต็มร่างแล้วทีนี้มันจะทนพวกนี้
ทับ
จะทนต่อภาวะที่มันอยู่
เออใช่ใช่ อ่านี่นี่
อายุจะยืนจริงๆบราซิลมันอยู่อายุยาวนะถ้าว่าเราไม่ไป
นี่ถ้า อืม ยาวมากเลยนะ
เพิ่ม ถ้าเราไม่ไปอัดยาอัดอาหารที่ว่าทำให้มันอ่อนแอนะมัน
ใช่
จะอายุยืนมากบราซิลนะนะ
ใช่เห็นเห็นตั้งแต่ยุคนำเข้านะพี่มนตรี
ปกตินะ ใช่ใช่ที่ยุคนำเข้าเห็นไหมมันใช่
สิบเจ็ดสิบแปดปีน่ะยังมีน่ะ
ใช่ใช่
เนี่ยเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตร
แต่สมัยนี่มันมันเกี่ยวกับ
กับ
เลือดมันชิดด้วยแล้วก็
ใช่
ก็อัดยาอัดอะไรเยอะมันก็ใช่การเลี้ยงดูด้วยต้องการให้มันสวยไว
การเลี้ยงดูด้วยเนาะ เออใช่
ใช่ไหม ต้องการให้มันเต็มตามันก็เลยกลายเป็นวัวที่
ใช่ต้องการให้หน้ามันโหนกเร็วใช่ไหมต้องการให้มันอ้วนเร็วอย่างเงี้ย
ใช่ มัน มันก็เลยกลายเป็นวัวที่ อ่อนแอเนาะ
ใช่ใช่ถ้าอัดเร็วมันจะอ่อนแอนั้น
ใช่มันอ่อนแอ ถ้าอย่างนี้มันจะแข็งแรง
นี่ดูดิมัน เนื่องดูวงด้วยแววตามันจะ บ่งบอกถึงความสดใสของเขาเลยเนาะ
อืม
เออนี่นี่นี่โอ้หน้ามาหัวมา โอ้แต่หูเขานี่ดูยังไงก็ไม่เบื่อนะพี่มนตรีดูดิ
ใช่
เออนี่นี่ดู สิบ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 แปดเดือน
มัน มันยี่สิบกว่าแล้วยี่สิบสองเดือนกว่าๆ
อ๋อยี่สิบสองเดือนนะ
กว่าจะยี่สิบสองเดือนกว่าๆเกือบยี่สิบสามแล้ว
อืม
อีกสองปีมันก็ยี่สิบสี่เดือนใช่
ก็ พี่พี่มันพี่มนตรีคิดว่ามันจะเต็มเต็มคือเต็มรูปแบบ สวยเต็มเต็มนี่ประมาณสามปีไหม
น่าจะสามปีผมว่านะ
เนาะ
ถ้าสามปีต้องมี ต้องมีร่างบอยอยู่ในตัวตัวนี้แน่นอน
ใช่ไหมเออแต่ทรงทรงเหมือนนะท้ายท้ายสูงอ่ะ
ใช่ ใช่
เนี่ยเนี่ยเหมือนเหมือนบอยที่มัน
อ่า
เนี่ยเห็นนะ
ช่วงตะโหนดหน้าคอมันกำลังจะขึ้นแล้ว
เออใช่ ช่วงช่วงนี้ช่วงนี้ใช่ไหมช่วงช่วงไหลหน้านี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ช่วงไหล่หน้ากำลังจะขึ้นแล้ว
ช่วงไหลหน้ากำลังมาเนี่ย นี่
แต่อายุมันยังไม่ได้อายุ
อืมแต่แต่หนอกมันดีนะพี่มันทีเนาะ
ดีดีครับตัวนี้ไม่มีล้มไม่มีเอียง
เออเออหลายๆตัวเรากลัวมันล้มมันเอียงอะแต่แต่ตัวนี้เป๊ะเลยเนี่ย
ใช่ มันก็มีเนาะบางตัวเราก็เคยเห็นอยู่เนาะ
ใช่บางตัวเราเห็นแล้วก็อย่างที่เห็น อันนี้ก็ให้ดูอย่างที่เห็นเหมือนกันนี่ตัวนี้เป๊ะเลย
ใช่
ทางเขาก็ออกมาแล้ว แต่แต่เขาใหญ่เหมือนกันนะ
ใหญ่ๆครับ
เออโคนเขาใหญ่เพราะฉะนั้น
คนเขาใหญ่เพราะแม่เขาเขาใหญ่
เออตามกระดูกตามสรีระเขาเลยอ่ะ
ใช่มาตามแม่ตาม
อืมนี่นี่
พวกนี้มีเหล่ากออยู่
เพราะฉะนั้นใคร
เขาเขาน่าจะใหญ่กว่าพ่อดวงตะวันอยู่
ใช่ไหม
ใช่เพราะแม่เขาเขาใหญ่มากตัวนี้
ดวงตะวันเขาไม่ใหญ่นะดวงตะวันเขากลางๆ
ใช่ ใช่ดวงตะวันจะเขากลาง
เขาจะกลางๆกระดูกก็เลยแบบ ทรงกลางๆเนาะเป็นวัวเถากลางๆใช่
แต่แม่เขา แม่เขาเขาใหญ่ ก็เลยน่าจะได้แม่มาบ้าง
เออ ลูกไอ้ขงเบ้งมัน สูงแม่มันสูงสูงสูงลอยๆแบบอินโดบราซิลเลยแหละ
ใช่แม่มันสูง ใช่
นี่มันส่งผลให้ตัวเขานี่เห็นไหมนี่นะครับพี่น้องเกษตรกรดูดูนี่ มันครบมันสวยครบจริงนะตัวนี้ รออย่างเดียวคือรอให้อายุมันได้
ใช่
กล้ามเนื้อมาแค่นั้นตัวนี้
ใช่ พอกล้ามเนื้อมาอะไรก็อาจจะได้เทสน้ำเชื้อ
อืม เทียบน้ำเชื้อใช่ไหม
ใช่
ปลายปีถ้ากระแสคนอยากจะใส่อินโดบราซิลกันเยอะนี่เออพอได้ลุ้นหน่อยนะพี่มนตรี
ครับผม
เราก็พอมีกำลังใจได้
ใช่ใช่
รีดได้เก็บใส่ถัง จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ คือไม่ต้องหวังกำไรมากตอนขายน้ำเชื้อพี่มนตรีขอให้เขาได้ผสมพอเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
เพราะว่ามันเหมือนเหมือนอย่างที่เราเคยคุยกันนะมันยุคยุคนี้มันวัวไม่ได้เยอะเหมือน
ใช่
เหมือนที่ผ่านมาแล้ว
ใช่ช่วงช่วงรอผลงานนะเนาะถ้าพูดถึงถ้ารีดน้ำเชื้อเนาะ
นี่
เรา
ใช่
ก็ ต้อง ต้องรอผลงานก่อนนะถ้าปัจจุบันนะเนาะ
ใช่ ใช่ทุกทุกวันนี้ต้องรอผลงาน
ใช่ใช่ต้องรอผลงานอย่างเดียว
พ่อพันธุ์ทุกตัวที่ได้น้ำเชื้อมันหนืดเท่านั้นแหละเพราะเขารอดูผลงาน
ใช่ ใช่รอดูผลงาน
คือหลายตัวเขาเห็นผลงานเขาก็ผิดหวังอ่ะ
ใช่
เขาก็เลยแบบเออต้องต้องรอดูผลงานอ่ะถึงจะกล้าผสมกัน
แต่ถ้า แต่ถ้าในใจผมนะผมว่าไม่น่าผิดหวังดูจาก
ใช่
โครงสร้างดูจาก
ดูลักษณะของมันนะเนาะ
เอ่อ ใช่ใช่ดูลักษณะเนาะโดยรวมแล้ว
ใช่ดูลักษณะการเป็นวัว
ใช่
พ่อพันธุ์อ่ะการเป็นวัวตัวผู้อ่ะ แล้วเห็นแม่นี่ผมมั่นใจนะพี่มนตรีจริงๆแล้วผมลึกๆหวังลึกว่าว่านี่มันคือ คือความหวังของของวัวยุคใหม่เลยนะ
ใช่ใช่
คือคือวัวอินโดบราซิลนี่แปลกขอให้มีตัวใดตัวหนึ่งให้ลูกดี
เนาะ
มันมันมาทั้งวงการน่ะ
ใช่ใช่มาทั้งวงการใช่ใช่
เนี่ยเนี่ยมันคือเสน่ห์ของการเล่นอินโดบราซิล เราก็หวังลึกๆเหมือนกันนะตัวนี้ เพราะว่าเห็นแม่แล้ว เห็นแม่เห็นพ่อพ่อเนี่ยผมเห็นแม่เห็นแล้ว ปู่เออตาตาพี่มนตรีเคยเห็นไหมแดงมันสิง
ตาแดงมันสิงเคยเห็น
เอ้ย อะแดงมันสิงใช่แดงมันสิง
ตอนตอนเป็น วะรุ่นรุ่นนะ
ตอนเป็นเด็กใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ใช่พอ
อืมยุคยุคบอยนะ
รุ่นเขาโตเต็มวัยมันก็ราคาวัวมันเริ่มนั่นไง
ใช่ <coughs> แดงบ้านสิงห์ก็อายุยืนเหมือนกันนะ
ยุยืนยุยืนชุดนั้น
สิบปูสิบห้าสิบหกปีมั้งตอนนั้น
อย่างพวกบอยพวกอะไรสมัยก่อนอยู่กับอาจารย์กุศลเขาก็เลี้ยงแบบนี้ไงมันถึงอายุยืนใช่ไหม
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่
นี่ พี่น้องเกษตรกรคนมือใหม่ต้องเรียนรู้ไว้ด้วยนะเรื่องนี้
ใช่
เลี้ยงวัวเนี่ยไม่ใช่ว่า สองปีสามปีจะเห็นผลไม่ใช่นะ
ใช่ถ้าเราอยากให้มันสวยมันมันได้มันไม่ยากแต่ความยั่งยืนมัน
ใช่
มันไม่มี
สวยแต่สงสารมันเผื่อมันเจ็บมันป่วย
ใช่ ใช่
ข้อมันจะใหญ่ผิดปกติถ้าอัดมันนะเนาะถ้าอัดยาอัดอาหารข้นอ่ะ
ใช่ อืม
พวกข้อพวก
กีบเกิบนี่
เนี่ยมัน
ถ้าป่านนี้มันต้องแต่งไปสองสามครั้งแล้วพูดถึงถ้าถ้าอัดอาหารอัดยาพวกนี้มันจะลงที่กีบที่อะไรมันจะอ่อน
ใช่ ใช่ใช่โปรตีนมันจะลงกีบใช่ไหมเขาเรียกว่าโปรตีนลงกีบตอนนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ ยิ่งอาหารโปรตีนสูงยิ่งกีบอ่อนไว
อืมใช่นี่นี่เห็นไหมครับนี่พี่น้องเกษตรกรดู นี่ดูดูสุขภงสุขภาพเขาดีมากเลย จมูกไม่แห้งเลยเนาะตานี่สายแป้วนี่อย่างอย่างนี้วัวสุขภาพดีหลายคนคิดคิดว่าวัวมีน้ำลายวัวมี มีมีมีเมือกอย่างเงี้ยกลัวมันจะไม่สบายจริงๆแล้วไม่ใช่นะพี่มนตรี
ครับเพิ่งเพิ่ง
มันแบบนี้เนี่ยคือสุขภาพดีแต่ถ้าจมูกแห้งเมื่อไหร่ล่ะนั่นแหละ
ใช่
ระวังเลยถ้าจมูกแห้งเมื่อไหร่อ่ะ นี่โอ้นี่ดูดูดูรูปหล่อ